9. อันตรปยาน หมวดว่าด้วยพระสูตรที่มีเนื้อความ ละไว้ในระหว่าง 1. สัตถุสูตรว่าด้วยศาสดา 73 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นชรา และมรณะตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ชัดชราและมรณะตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ตามความเกิดแห่งชรา และมรณะตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ความเกิดแห่งชราและมรณะตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ตามความดับแห่งชราและมรณะตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ความดับแห่งชราและมรณะตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้เห็นปฏิปทา ที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ปฏิปทา ที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะตามความเป็นจริง สัตถุสูตรที่1จบ เนื้อความที่ละไว้ทั้งหมดก็ขยายความเหมือนอย่างนี้ 2-11 ทุติยะสัตถุสูตรตาทิสกะ ว่าด้วยพระสูตร10สูตรมีทุติยะสัตถุสูตรเป็นต้น 2. ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อรู้เห็นชาติตามความเป็นจริง สูตรที่2จบ 3. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นภพตามความเป็นจริง สูตรที่3จบ 4. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นอุปทานตามความเป็นจริง สูตรที่4จบ 5. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นตัณหาตามความเป็นจริง สูตรที่5จบ 6. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นเวทนาตามความเป็นจริง สูตรที่6จบ 7. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นผัสสะตามความเป็นจริง สูตรที่7จบ 8. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นสลายตนะตามความเป็นจริง สูตรที่8จบ 9. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นนามรูปตามความเป็นจริง สูตรที่ 9 จบ 10. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นวิญญาณตามความเป็นจริง สูตรที่ 10 จบ 11. ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้สังขารทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้เห็นความเกิดแห่งสังขารตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ความเกิดแห่งสังขารตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้เห็นความดับแห่งสังขารตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ความดับแห่งสังขารตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้เห็นปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสังขารตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดา เพื่อรู้ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสังขารตามความเป็นจริง สูตรที่ 11 จบ บัณฑิตพึงกระทำกิจในอริยะสี่ทุกๆสูตร 2 ถึง 12 สิกขาสุตตาทิปยาละเอกาทศกะ ว่าด้วยพระสูตร 11 สูตรที่ละไว้ มีสิกขาสูตรเป็นต้น 2. ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นชราและมรณะตามความเป็นจริง พึงกระทำการศึกษาเพื่อรู้ชราและมรณะตามความเป็นจริง สูตรที่ 2 จบ เนื้อความที่ละไว้ บัณฑิตพึงกระทำกิจในอริยสัจสี่ทุกๆสูตร 3. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความเพียร สูตรที่ 3 จบ 4. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความพอใจ สูตรที่ 4 จบ 5. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความอุตสาหะ สูตรที่ 5 จบ 6. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความเพียรไม่ถอยกลับ สูตรที่ 6 จบ 7. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความเพียรเครื่องเผากิเลส สูตรที่ 7 จบ 8. บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นสลายตนะตามความเป็นจริง สูตรที่8จบ 9. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความเพียรติดต่อ สูตรที่9จบ 10. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงตั้งสติ สูตรที่10จบ 11. บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงดำรงสัมปชัญญะ สูตรที่11จบ 12. ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ชราและมรณะ พึงกระทำความไม่ประมาท สูตรที่12จบ รวมพระสูตรที่มีในปยานนี้ คือ 1. สัตถุสูตร 2. สิกขาสูตร 3. โยคสูตร 4. ฉันทสูตร 5. อุสัสโสลหิสูตร 6. อปปติวานิสูตร 7. อตัปปสูตร 8. วิริยสูตร 9. สาตัจจสูตร 10. สติสูตร 11. สัมปชัญญสูตร 12. อัปปมาทสูตร พระสูตรที่มีอันตระปยานจบ เบื้องต้นพระสูตรมี12สูตร รวมทั้งพระสูตรที่ละไว้ในระหว่างเข้าเป็น132สูตร พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้วด้วยจำนวนตามแบบอริยสัจสี่ รวมความในพระสูตรที่ละไว้ในระหว่างจบ นิทานสังยุตจบบริบูรณ์